สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Ramses Tarot ผลิตโดยบริษัทโลสการาบิโอค่ะ เห็นไหม ใช่เลย และแน่นอนที่สุดก็คือ ถ้าเป็นโลสการาบิโอแล้วก็จะมีทั้งหมดอย่างต่ำ ห้า ภาษาแปลออกมาด้วยกันนะคะ Made in Italy เนอะ อือฮึ Inspired by Giordano Berti Illustrated by Severino Baraldi ค่ะ อ่านผิดก็ขออภัยนะคะ กล่องเป็นกล่องกระดาษค่ะ บางเคลือบพลาสติกเนาะ ถ้าเกิดจะใช้บ่อยก็ต้อง ซื้อถุงไพ่นะคะ เป็นต่างหากนะคะ อันนี้ก็เปิดมามีแผ่นรองไพ่สองใบ สามารถอ่านกับหัวได้นะคะ ขนาดเป็นไพ่ขนาดใหญ่กว่าโลสคาราบิโอทั่วไปนิดนึง มันจะยาวกว่านิดนึงค่ะ สวย ที่ต้องภาพใหญ่ เออไพ่ใหญ่กว่าสำหรับอื่นทั่วไปคาดว่ารายละเอียดของภาพข้างในนะนะคะ มันจะเยอะเนาะ background การใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นภาพใหญ่หน่อยเพื่อเหมือนกับถ้าคนไหนซื้อแบบเป็นแกลเลอรี่เนาะสะสมในรูปแบบของไพ่ยิปซีก็จะฟินนะคะ เออ ก็จะมีความถูกใจกันมากกว่าเนาะ ถ้าเกิดเล็กเกินรายละเอียดก็จะมองไม่ค่อยเห็นกัน โอเค นี่ก็เป็นดูหน้าไพ่นะคะ คือรัมเซส เท่าที่จำได้เนาะคร่าวๆไม่ได้ศึกษาเพิ่ม คือเป็นเทพเจ้าแล้วหรือว่าเป็นกษัตริย์ในสมัยโบราณอียิปต์ที่มี power ระดับต้นๆเลยค่ะ ก็คือน่าจะแบบ คือรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเสียชีวิตตอนที่เขาอยู่สู้กับสงครามอะค่ะ หัวเขาก็ไปโหม่งกับเนาะ เอ่อ เขาเรียกอะไรโหม่งกับหินในขณะที่กำลังขับรถม้าค่ะ กระดูกของรามเซส ก็คาดว่าน่าจะยังถ้าไม่เก็บอยู่ที่ประเทศอียิปต์ก็มาเก็บที่กรุงเบอร์ลินนะคะ พิพิธภัณฑ์เนาะเขาก็จะแบบมีการสแกนมี Discovery อะค่ะ ก็คือสารคดีเนาะที่ศึกษาเกี่ยวกับรามเซสเทพเจ้าเนี่ยค่ะ ก็คือกษัตริย์รามเซสว่าช่วงชีวิตที่เขาอยู่เนี่ยเขาสร้างความเจริญรุ่งเรืองยังไงถึงขนาดเขาเก็บศพด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดเก็บศพเก็บกระดูก เก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของกษัตริย์รามเซสไว้ เพราะว่ายุครุ่งเรืองระดับต้นๆของรามเซส ก็ จะเป็นพวกแบบ ไม่แน่ใจนะคะว่าศิลปวัฒนธรรมศิลปกรรมอะไรด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่คือเอ่อยุคของเขาเนี่ย พื้นที่ของแถบอียิปต์ได้กระจายไป อย่างกว้างขวางแล้วก็มีการสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่มากถ้าใครสนใจของเรื่องราวของเทพเจ้ารามเซสเนี่ยก็สามารถหาอ่านได้เพิ่มเติมนะคะ โอเคเรามาดูไพ่แต่ละหน้าใบดีกว่าเนอะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างใบแรกค่ะ The Fool สวยงามมากเลยนี่เอายกมาให้ดูใกล้ๆเพราะรายละเอียดของภาพอะค่ะว่าเออ ลินเคยอ่านนะคะว่า หมวกที่เขาใส่ตรงเนี้ย ถ้า เป็นสีขาว ก็จะเป็นกษัตริย์ตอนเหนือถ้าเป็นสีแดงตอนใต้ แต่ถ้าเกิดช่วงหลังๆมามันเหมือนกับเขารวมยุคเนอะก็คือรวม พื้นดินทั้งตอนเหนือและตอนใต้หมวกก็จะเป็นการส่วนผสมระหว่างแดงกับขาวเขาร่วมกันอันนี้ยังเป็นสีขาวอยู่ตอนเหนือ The Magician นะ ของมีค่าเขาก็ไม่ใช่แค่ถ้วยชามกะละมังนะคิ้วของเขา สร้อยคออะไรเงี้ย มิเรอร์ก็คือกระจกเนาะก็เป็นสิ่งที่สำคัญ The High Priestess The High Priestess High Priestess มันคือไพ่ของผู้หญิงที่มีความคิดความฉลาดเนาะ หรือไพ่เมียน้อย มันมาเทียบกับไพ่ใบนี้คือรู้จักชัดเจนเลยนี่ไพ่เมียหลวง คือแบบ มีความมั่งคั่งความอบอุ่นของครอบครัวที่แตกต่างกัน มา The Emperor The Hierophant The Lovers เหมือนเนื้อหาจะไม่สามารถตีตรงตามตัวของไพ่ Rider Waite ได้เนอะจะต้องมีการศึกษาจากไกด์บุ๊กก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไร The Chariot Justice Hermit อืม ไอเนี่ยน่าจะเป็น Wheel of Fortune เนอะ อืม ถ้าเป็นตัวแทนแต่ไม่รู้ว่าในไพ่มันหมายถึงอะไรนะคะ อันนี้ Strange อันนี้ตำตำแหน่งไพ่ตำตำหมายเลขไพ่น่าจะเป็น Hangman แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็น ในการบูชายัญเนาะ มากกว่าความเป็นทาส Death Temperance คือ ถ้าไม่ได้ดูตัวเลขตรงเนี้ยก็นึกว่าเดทเนาะ เนี่ยนี่ค่ะมงกุฎที่ลินหมายถึงเนาะกษัตริย์เหนือกับตอนใต้มารวมกัน นี่เป็นอีกยุคหนึ่งละ Temperance จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง มันเป็นสตอรี่จริงๆนะคะ The Devil The Tower The Star The Moon จริงๆนี่ถ้าไม่มีฮิปโปนี่ภาพนี้สวยมากเลยอะเพราะแสงจันทร์ที่ส่องลงมาอะไรเงี้ยความเป็นเงาเนาะ สวยมากเลย The Sun Judgment การปลดปล่อย อ่าโอเค เรนคงจำกับกษัตริย์ผิดคนนะคะลัมเซส ลัมเซสไม่ได้เสียชีวิตจากการ ออกรบเนาะเหมือนกษัตริย์อีกท่านหนึ่งจำไม่ได้แต่รามเซสก็คือ กษัตริย์องค์นี้อะค่ะที่ เหมือนกับยกตำแหน่งตัวเองอะให้กับน้องชายแล้วตัวเองก็ มันเหมือนเป็นความเชื่อของอียิปต์อะค่ะว่าพาคนที่ เป็นยุคสุดท้ายของอียิปต์อะค่ะก่อนก็คือ มี พาคนข้ามแม่น้ำไป ก็คือแผ่นดินเก่ามีความจนมีโรคระบาดอะไรเงี้ยก็เลยจะต้องแบบ พาคนของเขาอะค่ะไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเพื่อตั้งต้นชีวิตใหม่เนาะ อืม มีการ์ตูนเรื่องนี้อยู่นะสามารถหาดูได้ The World ต่อไปเป็นไพ่ Minor Arcana นะคะ รายละเอียดเยอะมากเลย เออ แค่ Major Arcana ก็พาไป เก้า นาทีละ โอเค Ace of Cups Two of Cups นะ เมื่อกี้เป็นไพ่ Major นะ เน้นของความเป็นกษัตริย์ แต่ว่าพอเป็นไพ่ Minor ปุ๊บก็จะเน้นถึงประสบนิกร คนทั่วไป Two of Cups Three of Cups Four of Cups Five of Cups Six of Cups Seven of Cups Eight of Cups Nine of Cups Ten of Cups Page of Cups Nine of Cups Queen of Cups แล้วก็ King of Cups Page of น่าจะ Wands เนอะใช่ไหมเอ่ยใช่เอ้ย Wands อยู่นี่ เคียวอยู่นี่น่าจะเป็น Pentacle ค่ะ Page of Pentacles Two of Pentacles Three of Pentacles เมื่อกี้ Cups ก็จะเป็น Story เกี่ยวกับพวกศิลปะเนาะ Culture วัฒนธรรม การดูแล แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Pentacles จะสื่อถึงความเป็นเก็บเกี่ยวเนาะ ธัญญาหาร ธัญพืช การค้าขาย Four of Pentacles Five of Pentacles Six of Pentacles Seven of Pentacles Eight of Pentacles Nine of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles Page of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Pentacles และ King of Pentacles นี่น่าจะเป็นนายห้างเนาะ โอเค Story ของ Wands น่าจะเป็นพวก พวกปศุสัตว์อะค่ะ เท่าที่ดูนะ เออ การคนกับทาสอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้น มันก็จะต่างกัน เมื่อกี้ก็จะเป็นพวกเกษตรกรรม นี่ก็จะออกแนวแบบปศุสัตว์ Ace of Wands Two of Wands เป็นพิธีกรรม อย่างหนึ่งมัมมี่ด้วย Three of Wands Four of Wands อันนี้ก็ไม่ใช่ปศุสัตว์ ชักงงละ แต่ก็น่าจะแบบเกี่ยวกับคนนะคะ คนร่วมกันทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะเห็นได้ชัดว่ามันเกี่ยวกับการทำงานนะคะ Five of Wands Six of Wands Seven of Wands Eight of Wands Nine of Wands Ten of Wands Page of Wands Two of Wands Three of Wands Four of Wands ขออภัย เมื่อกี้อ่านเลย ก็คือ Page of Wands Queen of Wands แล้วก็ King of Wands yeah. นี่ก็เป็นไพ่เคียวเนาะ ไพ่ดาบ Ace of Swords นี่ออกแนวสู้รบละ Two of Swords Three of Swords อยู่กลางทะเลทรายเนาะ งูหางกระดิ่ง เป็นอันตรายด้วย Four of Swords Five of Swords Six of Swords Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords อืม เห็นภาพนี้แล้วจะต้องตั้งคลิปเป็น สิบแปด บวกไหมอ่ะ น่ากลัวมาก Ten of Swords ภาพในไพ่นี้มันเรียลจริงๆนะ แลดูแบบ Page of Swords Nine of Swords Queen of Swords King of Swords และนี่ก็คือหน้าไพ่ทั้งหมดของ Ramses Tarot นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ